วันนี้เป็นครั้งที่27วันที่6กธันวาคจมจำนวนเ้าร้อยหกสิบแปดพระเจ้าสหชินิกาภทริจขอปิ่งวาจาสายพันพุ์มนตุษย์เป็นพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบ,บูชาและเจระิญบ,บูชาในองค์พระคราว่าปฏิจจารจรุงหลวงปู่สมเด็จลุ่นหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทางครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของชาติสนนามณีขอที่เวลาเจ้าของหลายผู้จงมาอนุมโมทนา,นาในการสวดิเของพระเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพาลตนาตายภูบาอาจารย์และเทพเทวดาทังหลายปรดจงบันดาลให้จิของเจ้าเิ็สมาธิอันควรแก่การตรวจสายายมนต่อไปบทสวมชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาตีสวยตราคขาฉันตูเทวดาสตธรรมางมุนูชัสาสุนัถุสักคะมุขงกถางสักเกีวมีจุลปีกฤิิศิลตะเตจัตตุิเีมานี ิเปลาเทจคามีตาลูนักขันในเหวัตถุมิหิตเตปุมาจจยันตุเทวะสารธารวิสนียักขัดกันเท่านาคาจินึตาสันกยัมืิวัจนังสาธุวะในสุนันตุธรรมมสนักรโยยันตาธรรมาสนักรุยยันตาธรรมาสนักรโยยันตาโสวดนมรรสิทธิถานโมรถพโตูรตสมาสมิชะนโมรถัพโตรตสมาสมิะนโมรถศพโตูระตูสมาสมิชะ กุศลสัจจกิยาคานะที่มีฉะนั้นอัญญงพุทธมีชนั้นวังเอเตนะสัจจวัชีนามาโหตุโสทิมีโหตุสัพพทาและที่มีฉะนั้นอัญญงคมูเมนฉะนั้นวังเอตินะสัจจวัชีนาโสทิมีโหตุสัพพทาและที่มีฉะนั้นอัญญงสังคุลมีนะนั้นวังเอตินะสัจจวัชีนาโสทิมีโหตุสัพพทา โมสดมหาการิปุนาถุติยติหคามหาการิปุนาถวัายสภะนังปริวารามิสภโตสัมุิมุตตังเอเตนะสัจวเชนะมหตุสัุตะวามหาิุนาถุตายสภะนังปริวารามิสภโตสัมุิมุตตังเอเตนะสัจวเชนะหูเอเตนะจวเชนะมหตุสัุตะวามหาิุนาถุตาย การุณโกนาโทสุขายะสัพพะเป็ยังปุรตวะปรามิสัพพะปตัวสัมปชัญญะเทวังเอตินัสเจวบเชนะมาหตุชาพุประวะมุสเซมหาชนหมายสุดเอวามีสุดยังอีกลางสมัยยังบอกว่าสกิสุวิฮาลติกาปีลาวิสิงมหาวันนีมหาตาพิภูสังคีนัสตีปัญจมัตติหิพิภูสติหิจเปหิวะละหันติหิทระสิหิจารโลกาทารุหิเทวตาเยปุญญาณสนิิพฤตตาหุนติ พระครวตตังทัศนายยาพิจูสังฆะอาธโหจะตุนางสุทธาวาสิกานางยีวานังอิจังหงหูสียยองโหพระครวาสักีสุวิหัรติกาปิโรชมิงมหาวานีมหาตาพิจูสังเกนะสัจจิงปัญจมัตติหิภิกขุสัตถิหิสัพพพหิวะละหันติหิทัศนิจารุปาทาตุวิเจลตาเยปุเยนะสนิปเรจหุนติพระครวตตังทัศนายยาพิจูสังฆะยามนูนามายามปีเยนะเทวะเจนุปปัสสังกามยัอุปัสสัญทวะ ประตูสันติเกประเทกาฬระเยามาติอโคตาเทวตาสยธาปินาวะพระวิโสสมาิตังวาัยะภาษาตังวาะหัปะสมิชะยอวะมวะสุทาวาสสุเทเวสุอันตราิตาประตูปุระตปตูรังสุอะตโคตาเทวตาพตังอภิวาเทวตาเอกมตังอาสุเกามตังิตาคเอกาเทวตาระตสันิเกมังรรมาสิมหาสมหาสมยปวานาสิิวะกายะสมตาม ยิมังธรรมะสมัยย้นท้ากิตายะพระจิตตาสังกติถ้าที่โภปุระจิตตาวัตโตสันติเกี่ยมังธรรมภาษิทัตตาลาภิกขุโสดาหันสุจิตตาตโนโอมุชุกามังกัสุสาราจีวานิตาริภิตวะอินทรายายนิลักติปดิตาติถ้าที่โภอปาระจิตตาวัตโตสันติเกีมังธรรมภาษิเจนวะขี่นัชตัวปลีนัชตักขีลองอวะจามมีชาเตจารันติสุทาวิมาลาเจปุมาตาสุทันตาสุสุนักขิ อดหัวปลาเทวต้าตโตสันิเกมังทาวสีเยกจีบุตรเจ้าเจ้านาคาตาสีนาเตคุิสันติอาปายาภูมิปหายามนุสังทีหันงทิวบกายังปรีปุเรสันติติอดหัวมขวาวิภูวามันเตสิเยปุเทนะพิเวทัสสุจารุกาธาตุสุเทวตาสันิปติจารโหตีภพตถาคตังทัศนายะพิภุสังกัจะเยปิเจพะเภะเหสุวะติจัปนัฐนากรันโตสัมญาสมุทาติสังปิวัตนังเอตตาปาราเวเยวะเทวตาสันิปติจาเหสุงเสยยาถากปีไมหัง เอตาลาหิเยปิเตเววิสันติอานาคาตัมบัฏนังอรหันต์ตัวสมมาสัมพุทธาเรสัมปิกวัตานังอิตาบารยวัตถุวตาสันิปฏิท้าวิสันติเสยยทาปีไมหังเอตาลาหิอาจิกิสันิทเวเทวกายยานามนิจิติกิสันิเวเทวกายยานามานิเจติสันิเวเทวกายยานามานิตังสุนารถาสุตังมาลาจิกาุทะภาจิสานิจิเอวันพันเตติโกเติพิถูพอยเตวปัจสมพวยเจหัวจะ โลกามนุตัสสามียตถาภูมิเดชิตาเยสิตาคิริยาวลังปะหิตาตาสมหิตาพุทุสีหาวันสณีนาโลมะหังโสภิสัมพุโนโอทาธรรมานาสัสทธาวิปปะสันมะวินลาพิญโยปัจจัสติกาวาวะนิกัปิลวัเวตัตวามันจิสัททาสาวกิสานิลติเทวกายาภิกันตาเทวิชานะภูโตรเจจปามาณกลุ่มสิทวาปุระสะสันังเตสัมปัตุระหูญาณะมนุษยานาทัสสนังอภปเกสัตมาระคู สหัสสังฆาธาสัจริงสัจธรอิเคชาศาสนงมนุษยานามัตตสุอาเปเกนันตมาตะคุงที่สาสะพาอุภาหุงตัณจะสะพานพินญาญาววคิดวานะจุตมาตะตัวมันจะยิสัทธาสวัสดีแสนเนียติเยวกายาปิกันตาเทวิเชนะธรมโวยเยวหังกิตามิสัมมิกิระหิอุปปัสโซจัจจะสาวะยะขับคุมาเกปิลาวัฏวายที่มาตุจิติมัน pues ต mm ุวนาวันตุวสิโนโมระมานาภิกามุขิราสุมินุหังเชษะฮาสหิมวตตายะขานานันตะวินุ อิธิมันตชุติมันตัวนนบุญโตสิโนโมรรมนานิฆาตมุงพิณังสุนติวังสาธิติลาติสาสายะขานานันตวัยนุอิธิมันโตชุติมันตัวนนบุญโตศรีนุโมธรรมนานิกาตมุงพิณังสุนตินังอิเจติโสตสาสายะขานานันตวัยนุอิธิมันโตชุติมันตัวนนบุญโตศรีนุโมธรรมนานิกาตมุงพิณังสุนตินังเวสามิตาปัจจัสตาสายะขานานันตวัยนุอิธิมันโตชุติมันตัวนนบุญโตศรีนุโมธรรมนานิกาตมุงพิณังสุนตินัง

อิทิมันโตชุดิี่มันตัวโน้นตัวสถียโนมรุมนาบิกามุงพิณางเสถียรเงปัจชิมันจัดิสังราชาวิรูกปักปูภาษาสถินาคานังอาทิปติมหาราชายาสถีโสปุตตปิตาสาวพระวนธรมนาบมาหผลาอิทิมันโตชุดิมันตัวโน้นตัวสถียโนมรุมนาบิกามุงพิณางเสถียรเงางาตาลังจัดิสังราชากุลโรตปัสสถิตินะคานังอาทิปติมหาราชายาเสถียรโสปุตตปิตาสาวพระวนธรมนาบมาหผลาอิทิมันโตชุดิมันตัวโน้นตัวสถียโนมุรุมนาบิกามุงพิณางเสถียรเงง ปุริมาที่สันทัตนรู้ฮานาเุหะโกปชีนะววลุกบูรโตลังทีสังจเตโเตมาราชาสมันจตโรีสาธารมาณสุมาเนกพิโรทวีเตสังมายาปิโนทสาคูวันจานิกัสะทามยากูเรนตุเวเรนตุวีภูจวิโสันจันทานุกรมาเสถุจะกินนุมาถุนีมาถุจะปานาุปามโยจะทิวสุทโจะมาริจิตาสีนจะกาปโนลาชาชนุะโ Hai aku Pancas te lagikan la mana tapi kamu biang Hai adakuna basana habis salah sahsekar kamp kepalatara aku pay saya dihi munal rata-rataca aku nakasinurwanhanaku cobaangak na kitacapapa wiscaku wehaya satna mac telah suka ปัญนาอิิเจสนมังอาภันยะอภยันตานะคะราชนมาสิสุปัาตุเขมามาาสิปุโรสนหาหิวจาิวยันตานาคาสุปันาสรมกุปุังิตาวชิรหเสมุทังอสุราชาพาตรวสวเสติธมัตโตยสสิโนกาลกัามหาบิสมอสุราธานเวตัสเวปจิตติสุจิติจปหาลาโนามุิส สัตตัญจพรริพุตตานังเจแเรวิโรจนามกษันริย์วารบุตรเสนังอาหุบดามุปคะมุสมัยโยธานีคันทัตเจวิกูนาสมิติมนังอาปูจัตเทวาปฏิวิจเตโชวายุตตาทคมุวารุณาวารุณาเทิวะสมโมจจยะสะสาสะหะเมตตากรุณากายตาอาภูเทวายะสะชโนุรสิเยจธาสาทากายยะเจเพนนาเดหงโนอิทิมันตูชิติมันโตวันุวันโตูชาชินโมธมนารพิฆะมุพินังเสมิมนัง

Achuta ka acha ane isakasu lai aku reku aku wasawane isinota sithi ta sa thaka jasa pinala lulu idih mentu cuti mentu bando wento sa sinomota manavika mungkin samana mahala samana mahasa mana menusamung tuh cima kicha katusika aku kumanoboto tika อาคูอาทะคูหาโยเทวเยจารุจิตวศิโนปะรคาห์มหาปะรคาอาคูเทวเยสศติโนส้าเศติฐท้าเศรษฐากายยะเพนันนันโนยิ่งมันโตชิติมันโตวันนันมันโตจะดีนโมทัมนาพิการมงพิณัสุนงาสุกากลุมมหาลนาคูเวทนาสัสะโอุตตะคัยยะหาปัมบุคหาคูเทววิจัขนาสธามัตตาหาราคาชามิสก้าเจยยะศิโนคานายังอาคาปัจญโยโยริสาบุสติ

พระเถริชาริสระอากุปเจกวัสติโนเอสันจามชัตโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเจจชาสเพยพิกินเจสินเทเดเวเจมากเกมาลาเสนาพิกามีปัสสะกันนะหัสสะมันทิยังเอธะคันทะทะคันหะทะพันทะทะลาคิณะพันธรรมทุโวสมัตตาปาริวาริธรมามโวมุจิหะกูจิยังอิติฐาธรรมหาสิโนกานหาเสนังอเปสัจิปนิยนตตาลามหัจจะสังเกตตวานะ เระวังยถาปุสกูไมโผมีโผทะนันตุสวิจกูตถาสุปจุฑาวติสังกุทัวเชยังวสีจันจาสะพานพิญญายะวะวะคินาจุมาตาตอวมันตจยิสัทธาสาวกีสันนิรติมาราสีนางภิกันตเตวิชนาตติทิฏฐิทุกข์ปะปะมะกลุงสุูรวาพุทธศาสนาวิตาเลลาเกหิปกามุเนสามลุ่มิอิเจยิ สัพพิชฌสังขายาภิยะติตาจิสัตย์โนตโมตันติสาภูเตหิสาวกตาเตชะนิสุตติปีโคสดุลัชยะปารากรนาโมเมพุทธเตยสาราตตยะธรรมิกาเตชาปสิทธิปสิทธิวสนาลา ยปาละเมสุลาสิทธิปัมมาะจินทาจัตุโลกาคัมพิลักกาสมุทาภูตุงขังคาจัสพามาชยะประสิทธิปันจุเตชยยะชยะธรณีธรณีอุราธีอุราธีนาทีนาทีชยยะชยคะะคนละตนละนิสัยนิลละใสเสนาเมรุราชันอาลันชีชยยะชยะคัมพิลสมงพินนาเคนทะนาคีพิจจัปปุตตากาลีชยยะชยธะทุนีมิตาโลกีชยยะสิงคีสุธาทานมุกขชา เชยะเชยวัลลุนามุขาสาตาเชยเชยะจำปาทินาคคุณละทกะเชยะคัชณะตุลงสุกะละภุชงศิหพยาคตีปาเชยเชยวัลลุณะมุขายาตาชิตาชิตาเศนาลีปุณณะสุทินังยีเชยเชยสุขาสุขาชีวีเชยะธริตาลิสะทาเชยยา ชยยัธรณีสันติสทาชยรยะมังผลาลัญยะยาคีเชียรยัวลุนยาคีเชยรยะลักขสีสุลัูชาตชาชยรชยะพัมเมธนาคาชยรชราชธิราชัยเชียเชยะปัทวิงสัพังเชยะชยะอรหันตปัจจกับทุทธาสาวังเชียรเชยะมเหิสุโรฮลินเทวาชยชยะพัมมาสุลกูชยชยะนาคูวิรุฬกวิรุฬกจันทิมาลวิ อินโธจะเวนะเตโยจะกุเรโลวัลุโนปิจะอักคิวาโยจะปะชุนหกดวงลาทตาลาตะโกอัาถาราสามหาธิวาสิทธิตาปะสะมาทายโยอิสิโนสาวกัสัพพชัยยะปะรามูวันตุติชัยยะธรรมูจะสังคุจะทัสสะปารุจะชัยยะกังอิเจนะชัยยะเตเจนะชัยยะโสติวันตุเตอิเจนะพุทธเตเจชนะโหตุเตชัยยะมังคลัง ชัยโยภิพุทธสาสิริมาโตอยังมะรัสสะจัปปะปิมาโตปะระเสโยอุโกสะยังโพธิมัณฑะเทวะมุจจาชิยัตตะถาสะภามะคะนะมิเสโนชัยโยภิพุทธสาสิริมาโตอยังมะรัสสะจัปปะปิมาโตปะระเสโยอุโกสะยังโพธิมัณฑะเทวะมุจจาชิยัตตะถาอินนะคะนะมิเสโนชัยโยภิพุทธสาสิริโตอยังมะสะปะปิมาโตปะระเสโย อุโพชายังโพธิมัญเจปุญญิตาเจยตถาเหวนาคณามิสิโนชะโยวิปัสสิริโยจุยมะสะวะภิมะตุกะละสิโยอุโพชายังโพธิมัญเจปุญญิตาเจยตถาสุปันนะคณามิสิโนชะโยวิปัสสิริโยจุมะยะสะมะตะอะภิมาตุวะสิโยอุโพชายังโพธิมัญเจปุญญิตาเจยตถานะคณามิ chayyo pibwa sasiyato ayamara sawa pibwa to pala chayyo pibwa to yambo limante pomo yita chayyata aza pa makana mizino chayyanto podi amule sakajana ธ e a รมะจริสุาินาคจักระมามวจักรมามบราขินาบราขินามนุกะ m มามบริยีเรากินรินนิกตัวาลราภัตติบรขินีเอธารัตถาสุขิตาวิรุหหพุทธศสนีอโลคาสปิตาโหธาสหัสพิิยทิพีสุนันตตภูนตุเยเทวาสมิงธานีทิัตาทิยุตกาะทาโหตูจิกาโหตูสัพทานักขันตูสัพพสัตตานังลักขันตูชินาศาสนังยากาจิปัตถะ นาตีสังสัพเพบุเรนตุมโนโรถฐายุตตกะกเลปวัสสันตุวสังวะสวะราหากาโลกาจุปัตวะติสานิวาเรนตุจัรสพธากายาสุขังจิตตสุขังรหันตุยะถาลหังโสดธรรมนิยามมสุตังเอวามีสุตังเอกาสมยังปะกวาสาวตทียาวิหารติเชตวะเนอานากะเป็น ดิการะอาลามิตตะลักขูบเะวาภิกขุวามันเตสิภิกขโวติภะทันเตเตภัดเตนเตติตเตทิขูเขาก็โตเป็นสูงห้อยเจตโวจะพวกปาทาวะภิภูยตถาคตานังอนุปาทาวะตถาคตานังชิตาวาสาธาจูธรรมะทิยตาธรรมานิยมจาสัพเพสังฆานิจติตัณตถาคตัวปิสัมปุจจติปิสมิติภิสัมณีตวาปิสมิตวาอธิคติเทศติปัญญาปิติปัตถปิติวิวรติวิภัสติอุตานิกรุนติ สัพเพสังฆลานิจติอุปาทาวาภิเวตถาคตานังอนุปาทารตถาคตานังพิถาวาสาธาตุธรรมะทิฏฐาธรรมนะญมติสัพเพสังฆานุกติทาตถาคโตภิสัมบุเชติภิจเมิติภิสัมบุญชินหวะหรือภิจามิตวะปิจิกติเทเสติปัญญาเป็นติปตาเวติหรืวะละติวะปุตานีกรุนติสัพเพสังฆลานุกติอุปาทาวะ มาริกเวทธตาคตานางอนุปาทาวรธาคตานางติสาวาสาทัตตุธรรมดิจาธรรมเยาวตานสเพธรรมานัตติจารถาคตัวภิสัมพุชติอภิสมีติอภิสัมพุชะหิตว่าอภิสมีจาอาจิกขติเทเสติปัญยาเปติปะทาเปติวิวรติวิภัชติอุฏานิกรุณทิสัพเพสัมมาอนตตติอิธรรมาวุจัภพักวาอัตตะมะนาเตภิกขุวัตโตภัสสิตังอภิญันทุปิ สวศลพัทเจกรัตคา,าถาอาตัตติจานานะวะค่ะเมยยาลปัตติจานเกนะคตาตังภูกกมิปุณณ์ไม่ควรตังคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่ควรพูกวงสิ่งนี้ยังมาไม่ถึงยาธติจามปานนันีานันจังกปะปัจจันจานาคตาตังสิ่งที่เป็นอดีตก็ลาไปแล้วสิ่งนี้ภูมิปุณณ์ก็พิจไม่มาปัจจุบันนั้นจะอยูธรรมังตะถาทัท,ทาวิปสัสสเจสันฮิลาสังกุปปานตาังวิทานุรูหะเยผู้ได้เห็นธรรมมันเกิดขึนนะ้นเฉพาะหน้าในที่อย่งนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม อจเชวากิจามาตปังโกชัญามาสเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใค่จะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาฮิโนสังคาราตีน้ำมหาเสนนมัจุนาเพราะการผัดเพียนต่อมัจุราชมีเสนนามากจะไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตะปิงาหูราตมันทิตางตางลีวะเทกระโตติสันโตอาจิคาเตมุนิมุนิผู้สงบย่องเก่าเลยกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เก็บคันักกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่ราตตีเดียวก็น่าชม โมสุธรรมสังเวขปัจจเวคณะสัพเพสังขานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูธพุมธามนารมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขารทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูธรุมธามนารามทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุทุนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปทำสัพเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งพว่งทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตุ ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตัวของเราาทุ่วางชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยัยย่งยืนทุ่วางมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอาวัสั่งมายามิจฉพังาเราจะพึงายเป็นแทมมาณปโยูปาริยสานังม,มีชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตั้งเมนอนิยัตั้งชีวิตวของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยัตตความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตจคุณที่จะสังเวชอาจยังกายโยจีลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่น,นตตานอาเปตจวิญญาณูคนัสจวิญญาณชุมชืวนเขาทิ้งเสียแล้วอาทิตยเสสติจักนอนทับปฐวีจึงแผ่นดินกาลิย์พลังอีวาประดุดด่างทอนมาแล่งเพื่อนิรัถังหาประโยชน์ม่ได้อนิจจวัตะสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุป,ปาทาวายะธรรมิโน,โนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชะวายุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเต๋าอ,อุปส,สัมมุสุขพความเข้าไปสงบระงับสงคัญทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเปสตามาลตันจิมาลันติจะสัตว์ทั้งหลายกลางปวงกำลังใจยอยู่มาลิงสูตรจาลิสเลที่ตายแล้วแล้วก็ไม่จะตายตัเทวหังมาริสามิแล้วจะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัดที่มีเอธาสังสโยความสงสัยในความใจนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุจลังกามมังสัพพพหิพัดหิเกตามปุญญานณมูทันตุสุนันตุพนตุเยเทวาจมินทานิอธิกฆตาธีคารุคัสธาหอนตุสุคิสาหอนตุทุกขาปมุันตุมาตาปิตาสุคิสาหอนตุทุกขาปมุันตุสเปสญาติกาสุคิสาหอนตุทุกขาปมุันตุ สัพเพยาธิกาสุกิตาหงุ่นตุตุกะปมุจจนตุสัพเพสปิสาสัพเพยาขาสัพเพยาเปตาสุกิตาหงุ่นตุตุกะปมุจจนตุสัพเพจาริยุปชายยาสุกิตาหงุ่นตุตุกะปมุจจนตุสัพเพนักพัฒนาสุกิตาหงุ่นตุตุกะปมุจจนตุสัพเพเทวาสุกิตาหงุ่นตุตุกะปมุจจนตุสัพเพสมาตินางสมิชนตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดน้โมโพธิสัตัวคันติเมติปภวา ນໍາໝູ່ໂພທິດສັດໂຕຄັນທີ່ເຫຼືອອີກທີ່ປະກົດວ່ານໍາໝູ ปจิธานะคะถายาเทวจาสันติวิหารวาชินีโยเปรจะเลโพธิจะเลจะหิงจะหิงตาธรรมะธาเนนาพุทนตุกุชิตาโสถิงกะโลนะเตหาวิหารมันทะเลเจลาจามชานวกคจะปิภูสลามิสลามิกาธนาปฏิวัจการคามาเจชลาขามาจเจเทสานิกามาเจชลาสปนาพุทธสุปิตาวันตุเกชลาพุทชาเยปิจันทะสัมวาสังเสริญชาตตาอาตวปาจิกา นิยานิกันธรรมาวลังปฏิจจติสเปปิตรีก็ใส่ไปลงตุสังขยังทัตุจีลังชะตังธรรมโมธรรมัตถาจะปุกขลาสังโฆโหตุสมักโควะอัฏฐายะจหิตายะจะอัมเหรกขันตุสัทธรรมสัพเพปิธรรมะเชโนพุทธติงสัมปะปุณณียามะธรรมเยริกะเวทิเตปะสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนี ส,สัมมาทางังปวิชันตุกาลิเทวเจปปะวสตุพุทธ,ธกายพุทธพุทธัพุทธติภาวายะสตานังสมิทังเนตุธรรมเมนีมาตาปิต่าชะอัตราชังนิจังลักขันติปุธทธะกลงเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสะวิดา เยวเตโยชนะคาถาทุกขปาตาเจนิทุกขายปาตาเจดีพยาโสกาปาตาเจดีโสกะหุนตุสภเพตปในนูนเอตาวาจาจะอามิสัมปตังปุญญาสัมปตังสภเพเทวานุโมทันตุสัพพสันติธิยาทานังทัดันตุสัจชายาสีลังละพันตุธัมมธาภาวนาพีลรตาหุนตุกัจฉันตุเดวตาคาตาสุมังคารคาถาหุนตุสัพังสุมังคังละขันตุสัพพิวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสติหุนตุนิยันตลัง ุหตูสะพางสุมากระังและขันตุสัพพิโยตาสะพัฒมานุภาเวนะโสติโหตุอันตรังสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโหตุอันตรังสะเพยพุทธาร拉ปตาปเจิกนังเจยังพุทธังอรหันตานังจเจตชีนะละขังปธรรมิสะพัสโสะสะเพยพุทธาร拉ปตาปเจิกนังเจยังพุทธังอรหันตานังจเจตชีนะละขังปธรรมิสะพัสโส สัพเพหูต้าพระปัตาปเจกนังเจยังพระรังอรหันตานั้นจะเตเชนะละขมพันิสปัโสสัพเพหูต้าพระปัตาปเจกนังเจยังพระรังอรหันตานั้นจะเตเชนะละขมพันิสปัโสสัพเพหูต้าพระปัตาปเจกนังเจยังพระรังอรหันตานั้นจะเตเชนะละขมพันิสปัโสสัพเพหูต้าพระปัตาปเจกนังเจยังพระรังอรหันตานั้นจะเตเชนะละขมพันิสปัโสสัพเพหูต้าพระปัตาปเจกนังเจยังพระรังอรหันตานั้นจะเตเชนะละขมพันิสปัโส สัพเพพบด h าพระพุาพระเจากนังเจ้าห้งอาหารานนังจันททุชินะคำภริสสะะโสด้วยนำนาแหมบุญกุศนที่ข้าเจ้าได้สัใสายายพุทธมนี้ข้าเจ้าขอน้อมก้าวบูติถวายเป็นพระราชาภู์สรเด็สมระนังเจ้าสิขเก์พระรมราชินีนาพระบรมราชินีพันปีหลวงผู้เชษสาสวัรคารัยขอในทรงแห่งบุญกุศนี้จงเป็นสัพพะชีรมงคลให้แก่ข้าเจ้า ให้แคียวค้าเปิดภัยจากทุกโซโกโรคภัยอะไรทั้งปวงให้มีเห่งรายได้สุจริตมั่งคงเป็นสมาชิบันชอบทาความว่าไม่มีอดอยากยากจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าและก็พระเจ้า,ามีาามสมาธิติตตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งสงสุนทรภัยสมาธิข้าพเจ้าอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งของเทียเทวดาทัองหลายผู้แดนบุตนา การุการในบุญกุศลนี้เปิดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีฝ่ายไทยและฝ่ายเรารวมถึงเลขมงคลทางปวงที่สามสิงรวมถึงวัตถุมงคลที่สาสิงอมูลเดชจะสร้างขึ้น ให้เพียมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพลิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาด้วยเทิญ